ทับฟ้าแฟมิลี่ สวัสดีครับ เฮ็ดเมนูผัดๆ ทอดๆ ขาย สิ่งที่เปลืองอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันครับผม มื้อนี้ก็เลยไปตลาดซื้อมันหมูมาเจียวน้ำมันครับ ซื้อมันหมูมา 3 กิโลครับ กะสิได้น้ำมันประมาณลิตรกว่าๆ แล้วกะกากหมูไว้กินกับตำบักหุ่งครับ ขายก็ได้ แต่ก็ทอดบ่ถืกยามครับ ทอดยามบ่าย <laughs> เขากินข้าวอิ่มเบิดแล้ว ถ้าทอดยามมื้อเช้าสิได้ขายให้เขาเจ้ากินกับตำบักหุ่งอยู่ เจียวไปสักพักหนึ่งก็สิได้กากหมูเหลืองอุยหุยแบบนี้แหละครับ ทอดไปกะว่ากรอบพอดี ก็ตักออกมาพักไว้ให้เย็นครับ โรยเกลือ โรยรสดีจักหน่อย เอาไว้คุยกับตำบักหุ่ง ว้าย ก็สุดยอดแล้ว ดีคือกันแนวนี้ก็ได้ บ่ได้ซื้อเขา ส่วนน้ำมันเฮาก็ไปเฮ็ดเมนูผัดทอดได้คือกันครับ กับน้ำมันพืช กรมอนามัยเขาก็แนะนำให้คนกินน้ำมันหมูกว่าน้ำมันพืช ซื้อมันหมูมา 3 กิโล กิโลละ 50 บาท 150 บาท เจียวออกมาก็สิได้กากหมูเจ็ดถุง ถุงละ 20 บาท ก็สิได้น้ำมันอีกประมาณลิตรกว่าๆ ครับ น้ำมันเฮาก็สิไปเฮ็ดกับข้าว ผัดทอดได้เบิดทุกเมนู ส่วนกากหมูก็ไปขายถุงละ 20 บาท เจ็ดถุงก็ 140 เหลือ 10 บาท ก่อนเก็บเอาไว้ใช้ ต้องกรองเอากากมันออกให้ดีครับ กรองเอากากออกแล้ว พักไว้ให้เย็น เก็บกรอกใส่กล่อง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ มันสิจับตัวเป็นไขเป็นก้อน ยามสิใช้เฮาก็เอาช้อนตักปุ๊บขึ้นมาเลย เรียบร้อย เสร็จสรรพ บาดนี้เอาตัวนี้ไปขายครับผม ขอบคุณครับ แคบหมู เออ แคบหมูอยู่เนี่ย มาขายก่อน ถุงละ 20 บาท